ឆ្នាំមុនมองบ้านตะกรานย้อยกริ่ง คิดถึงจริงๆ แอบอิงหนุนตักคนงาม คำรักรักพี่ ไม่มีไปจากความจำ ไฉนเลยจึงไม่จำ ลืมคำที่บอกรักกัน ยวบเอ่ยยวบยวน บองชวนมือแต่พอสไร กนมกำเปลียเลียใด บองแตงไหลเสน่หา ยวบเอ่ยยวบบัดสงัดสองตา อ้อยขยมลำพึงนอนนา เกียรติจันทรา เลียชงาย สวัสดีแม่โอบงปะโอนกรุบกรุบคะเนีย มื้อนี้คุณยายมา ทำคลิปแนะนำวิธีการดูแล น้องบอนสีนอกตู้เด้อค่ะ วันนี้คุณยายขอเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อค่ะ แต่คุณยายเว้าบ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดเด้อค่ะ ฟังคุณยายรู้เรื่องบ่ค่ะ <laughs> ลูกค้าท่านไหนที่เอฟบอนสีของคุณยายไปเด้อค่ะ ยังบ่รู้วิธีการเลี้ยงน้อง ก็คือว่าถ้ารับบอนสีของคุณยายไป ก็แกะตะกร้าน้อง ตอนแลงยามแลงเด้อค่ะ แล้วก็เอา น้ำ ใส่กะมัง แล้วก็เอาน้องแช่ไว้ เอาไว้ในที่ร่มเด้อค่ะ อย่าเอาไว้ในที่แดดแรงๆ เดี๋ยวน้องสิใบไหม้เด้อค่ะ แล้วก็ พอน้องโต รากน้อง ล้นกระถางก็อัพใส่กระถางให้น้องเป็น กระถาง เบอร์6หรือเบอร์8เด้อค่ะ เปลี่ยนดิน ให้น้องถ้าดินน้องเสื่อมสภาพ แล้วก็เลี้ยงน้องไว้ในที่ร่ม อย่าให้โดนแดดเด้อค่ะ แต่ถ้าอยากให้น้องใบดกๆ โตไวๆก็ ใส่ ตะกร้าอบน้อง หรือมีกล่องแบบนี้ก็ใส่กล่องอบน้องไว้ น้องสิโตไวแล้วใบน้องสิดก แต่ถ้าเลี้ยงนอกตู้แบบนี้น้องใบสิแข็งแรง แต่น้องจะโตช้าหน่อยเด้อค่ะ คุณยายก็เว้าภาษาอีสานบ่ค่อยแข็งแรง คุณยายก็เป็นคนต่างจังหวัด แต่ว่าคุณยาย บ่ค่อยได้พูดภาษา อีสานเท่าไหร่ เพราะว่าคุณยายเว้าบ่แข็งแรง ลิ้นคุณยายมันแข็ง วันนี้คุณยายเลยหัดลองเว้าภาษาบ้านเฮาดู แต่มันก็เสียงสิออกสิแปลกๆ หน่อยเด้อค่ะ แต่คุณยายอยากเว้า เพราะคุณยายว่าภาษาอีสานบ้านเฮามันเป็นภาษาที่ไพเราะเสนาะหู ถ้าเว้ากันม่วนๆ เด้อค่ะ คุณยายก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ช่วยเอฟ ช่วยซื้ออุดหนุนบอนสีของคุณยายเด้อค่ะ นี่ อันนี้เจ้าสาวเด้อค่ะ น้องงามขนาดเด้อค่ะ งามคักงามแน่ งาม งามแบบบ่บอกกล่าวชาวบ้านชาวเมืองเลย เลี้ยงง่ายเด้อค่ะ บ่ต้องกลัว อยู่จังหวัดใดก็เลี้ยงน้องได้ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ เลี้ยงน้องได้หมดทุกภาคเด้อค่ะ เลี้ยงก็เอาใจใส่เรื่องน้ำเรื่องดินให้น้อง น้องก็สิงาม คลิปนี้คุณยายก็มาแนะนำวิธีการดูแลน้องบอนสีนอกตู้ ลูกค้าของคุณยายบางคนยังไม่เคยเลี้ยงน้องเด้อค่ะ ถ้าคุณยายพูดผิดพูดถูกประการใดก็คุณยายขออภัยด้วยเด้อค่ะ สำเนียงคุณยายอาจจะฟังแล้วทะแม่งทะแม่งหูเด้อค่ะ แต่คุณยายก็อยากเว้า คุณยายอยากลองหัดเว้า เพราะตั้งแต่เด็กๆ คุณยายก็เว้าแต่ภาษาภาคกลาง ภาคอีสานคุณยายก็เลยสิเว้าบ่ค่อยถนัดเท่าใด แต่ว่าคุณยายฟังรู้เรื่องหมดเด้อ ใครพูดอิหยังมาคุณยายก็ฟังออก แต่ว่าคุณยายบางคำคุณยายก็พูดบ่ได้ โอเคเด้อค่ะ คลิปนี้คุณยายก็มาแนะนำลูกค้าของคุณยายที่ยังบ่เคยเลี้ยงน้องเด้อค่ะ ว่าดูแลน้องจั่งใด น้องจะได้เติบโต ให้เราได้ชื่นชมความงามของน้องเด้อค่ะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบก่อนเด้อค่ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโลได้เด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ